มากินไอติมด้วยกันนะคะ น้องคนเล็ก ได้ไอติมแล้ว เขาเห่าน้ำหวาน น้ำหวานก็คือ แม่เขา แต่ ไอติม เย็นก็จะไปเต้นแอโรบิก เขาเห่าน้ำหวาน น้ำหวานก็คือ แม่เขา อร่อยค่ะ ที่วันนี้ มากินไอติมด้วยกันนะคะ แต่ ไอติม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ได้กินไอติมแล้วนะคะ วันนี้ไอติมเข้ามา ไม่เอา <laughs> เจ้าทน ต้องมูกินข้าวอยู่ในครัว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ได้กินไอติมแล้วนะคะ วันนี้ไอติมเข้ามา ทนไม่เอาแล้ว ที่บ้านมีหมา3ตัวค่ะ ต้องหูเป็นนอน ที่บ้านมีหมา3ตัวค่ะ ต้องหูเป็นนอนแต่ ไอติม ลูกชิดหมด ลูกชิดเขาหมด เขาเห่าน้ำหวาน น้ำหวานก็คือ แม่เขา เพื่อนบางคนก็ตกเช้า เมื่อเช้าไปปั่นจักรยานก็กลัวฝนตกค่ะ ไปได้ไม่ไกล ไม่เอา <laughs> เจ้าทน ต้องมูกินข้าวอยู่ในครัว ทนไม่เอาลูกน้องคนเล็ก ได้ไอติมแล้วชื่นใจเลยนะ ได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆ ทนไม่เอาลูก อากาศมันร้อนเนาะ ร้อนอบอ้าวไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าค่ะ วันนี้ กินค่ะ อยากกินไอ ติมไผ่ทองค่ะ ของเขาอร่อยนะคะ เราจะสั่งเป็นกะทิ เจ้าทน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ได้กินไอติมแล้วนะคะ วันนี้ไอติมเข้ามา ที่บ้านมีหมา3ตัวค่ะ ต้องหูเป็นนอนไม่เอา <laughs> เจ้าทน ต้องหูกินข้าวอยู่ในครัว ชื่นใจเลยนะ ได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆ เขาเห่าน้ำหวาน น้ำหวานก็คือ แม่เขา อากาศมันร้อนเนาะ ร้อนอบอ้าวไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าค่ะ วันนี้ น้องคนเล็ก ได้ไอติมแล้ว เย็นก็จะไปเต้นแอโรบิก หน้าบ้านแล้วค่ะ หลังจากที่รอมา2วันเนาะ2วันแล้วอยากกินไอติมเห็นเพื่อนๆทำคลิปกินไอติมเนาะก็เลยอยากกินน้องคนเล็ก ได้ไอติมแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ได้กินไอติมแล้วนะคะ วันนี้ไอติมเข้ามา ลูกชิดหมด ลูกชิดเขาหมด เย็นก็จะไปเต้นแอโรบิก น้องคนเล็ก ได้ไอติมแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ได้กินไอติมแล้วนะคะ วันนี้ไอติมเข้ามา ลูกชิดหมด ลูกชิดเขาหมด ไม่เอา <laughs> เจ้าโทน ต้องหูกินข้าวอยู่ในครัว โทนไม่เอาลูก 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 เหลือแต่ข้าวเหนียว เหลือแต่ข้าวเหนียวเราเลยไม่ใส่ค่ะ เลยเอาแต่ ไอติม เหลือแต่ข้าวเหนียว เหลือแต่ข้าวเหนียวเราเลยไม่ใส่ค่ะ เลยเอาแต่ ไอติม พอเย็นมาฝนตกทุกวันเนาะ ชื่นใจแล้วนะ ได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่เอา <laughs> เจ้าโทน ต้องหูกินข้าวอยู่ในครัว กินค่ะ อยากกินไอ ติมไผ่ทองค่ะ ของเขาอร่อยนะคะ เราจะสั่งเป็นกะทิ หน้าบ้านแล้วค่ะ หลังจากที่รอมา2 วันเนาะ2 วันแล้วอยากกินไอติมเห็นเพื่อนๆทำคลิปกินไอติมเนาะก็เลยอยากกิน พอเย็นมาฝนตกทุกวันเนาะ กินค่ะ อยากกินไอ ติมไผ่ทองค่ะ ของเขาอร่อยนะคะ เราจะสั่งเป็นกะทิ เหลือแต่ข้าวเหนียว เหลือแต่ข้าวเหนียวเราเลยไม่ใส่ค่ะ เลยเอา เจ้าโทน ไม่เอา <laughs> เจ้าโทน ต้องหูกินข้าวอยู่ในครัว เจ้าโทน น้องคนเล็ก ได้ไอติมแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ได้กินไอติมแล้วนะคะ วันนี้ไอติมเข้ามา พอเย็นมาฝนตกทุกวันเนาะ ไม่เอา <laughs> เจ้าโทน ต้องหูกินข้าวอยู่ในครัว เจ้าโทน อากาศมันร้อนเนาะ ร้อนอบอ้าว ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าค่ะ วันนี้ มากินไอติมด้วยกันนะคะ พอเย็นมาฝนตกทุกวันเนาะ